นี่คือค่ำคืนที่กรุงเทพไม่เคยเงียบงัน นายกรัฐมนตรีถูกลากออกจากทำเนียบกลางดึก แสงแฟลชกลิ่นฝนและเสียงปืนผสมปนกัน เบื้องหลังการไล่ล่ากลางแม่น้ำเจ้าพระยามีอะไรมากกว่าที่ตาเห็น และความจริงที่รออยู่อาจเปลี่ยนประเทศนี้ไปตลอดกาล กรุงเทพยามค่ำคืนเงียบงัน แสงไฟถนนกระพริบระยิบระยับเหมือนจะดับลงทุกเมื่อ ลมร้อนปะทะผิวแต่กลับแฝงด้วยกลิ่นคาวเหงื่อและฝุ่นควัน เสียงไซเรนแผดดังจากระยะไกลราวกับคลื่นเสียงที่กรีดผ่านหัวใจ ถนนเส้นหลักเต็มไปด้วยรถหุ้มเกราะสีดำ ไฟจากโคมถนนสะท้อนบนโลหะเย็นเยียบของปืนยาวในมือเจ้าหน้าที่ ชายในชุดสูทสีเทาก้าวลงจากรถตู้สีดำ ใบหน้าของเขาเคร่งเครียดแต่ดวงตากลับคมกริบ เสียงสั่งการสั้นกระชับดังขึ้นในอากาศอึดอัด กลิ่นน้ำมันเครื่องและควันไอเสียผสมกันจนหายใจติดขัด ประตูรั้วเหล็กของบ้านพักนายกรัฐมนตรีถูกเปิดออกอย่างรวดเร็ว ทหารและตำรวจกรูกันเข้าไปเหมือนฝูงหมาป่าล่าเหยื่อ แสงไฟฉายส่องกระแทกเข้าหน้าผู้ชายคนหนึ่งที่กำลังก้าวออกจากประตู เขายกมือขึ้นช้าๆ เสียงแฟลชจากกล้องถ่ายภาพดังรัวราวกับฝนตกหนัก หัวใจของทุกคนรอบข้างเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกจากอก ทุกสายตาจับจ้องไปยังภาพเดียวตรงหน้า และในช่วงวินาทีนั้นเสียงหนึ่งก็ประกาศออกมาด้วยน้ำเสียงเด็ดขาดว่า ท่านถูกจับกุมในข้อหาทุจริตและใช้อำนาจในทางมิชอบ ความเงียบแผ่ซ่านไปทั่วบริเวณ ลมเย็นยามดึกพัดผ่านแต่กลับทำให้เหงื่อบนหน้าผากเย็นเฉียบ ใบหน้าของนายกรัฐมนตรีซีดขาวราวกระดาษ แววตาที่เคยมั่นคงกลับสั่นไหวเหมือนเปลวเทียนในพายุ เสียงกล้องถ่ายภาพยังดังไม่ขาดสาย กลิ่นดินชื้นจากสนามหญ้าผสมกับกลิ่นโลหะจากกุญแจมือ สายโซ่เย็นเยียบกดแน่นลงบนข้อมือของเขา ทหารสองนายพยุงแขนอย่างแน่นหนา ผู้สื่อข่าวตะโกนถามคำถามสารพัดแต่ไม่มีเสียงตอบกลับ เพียงเสียงรองเท้ากระทบพื้นปูนอย่างหนักแน่น ฝูงชนที่มุงดูต่างเบียดตัวเข้ามาใกล้ แสงไฟจากกล้องวิดีโอและโทรศัพท์มือถือวาบขึ้นพร้อมกัน ภาพทั้งหมดถูกถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศ และในขณะที่รถตู้คันดำเริ่มเคลื่อนตัวออกไป เสียงเครื่องยนต์คำรามต่ำแต่กลับดังสะท้อนก้องในความเงียบรอบตัว แสงไฟท้ายสีแดงฉานสาดเป็นเส้นยาวบนพื้นถนนเปียกชื้น ฝนเริ่มโปรยลงมาเบาๆราวกับฟ้ากำลังร่วมเป็นพยาน หยดน้ำกระทบกระจกหน้ารถเป็นจังหวะสม่ำเสมอ ในรถตู้ภายในมืดสลัว เพียงแสงไฟสีนวลจากด้านนอกลอดเข้ามาเป็นระยะ นายกรัฐมนตรีนั่งก้มหน้า ลมหายใจสั้นและถี่ ข้อมือที่ถูกล่ามกุญแจมือเริ่มแดงและบวม เสียงวิทยุสื่อสารในมือเจ้าหน้าที่ดังแทรกขึ้น รายงานสถานการณ์จากจุดต่างๆทั่วกรุงเทพ มีการปิดถนนหลายเส้น เสียงฝูงชนตะโกนโห่ร้องในบางพื้นที่ บางคนส่งเสียงเชียร์บางคนส่งเสียงด่า เสียงเหล่านั้นปะปนกันจนกลายเป็นความวุ่นวายสับสน บนฟ้าผ่าลงมาแวบหนึ่ง แสงสว่างชั่วขณะเผยให้เห็นเงาของทหารที่ยืนเฝ้าอย่างแข็งกร้าว ในอีกฟากของเมือง ทำเนียบรัฐบาลถูกปิดล้อมด้วยรั้วเหล็กและกำลังตำรวจปราบจลาจล รถถ่ายทอดสดจอดเรียงรายตลอดแนวถนน นักข่าวรายงานด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นปนตึงเครียด ใบหน้าของพวกเขาสะท้อนแสงไฟสปอตไลท์ ภาพนายกรัฐมนตรีถูกฉายซ้ำบนจอขนาดใหญ่ที่ติดตั้งกลางลาน ผู้คนในฝูงชนเงียบกริบ บางคนยกมือปิดปากบางคนกุมหัวเหมือนรับข่าวร้ายไม่ไหว ในขณะเดียวกัน เสียงโทรศัพท์ในทำเนียบฝ่ายความมั่นคงดังต่อเนื่องไม่หยุด เจ้าหน้าที่วิ่งวุ่นระหว่างโต๊ะทำงาน แฟ้มเอกสารกองสูงถูกโยนลงบนโต๊ะประชุม นายพลคนหนึ่งยืนกอดอกมองแผนที่กรุงเทพที่ติดบนผนัง จุดสีแดงกระพริบหลายตำแหน่ง บ่งบอกถึงการรวมตัวของกลุ่มผู้ชุมนุม ฝนที่ตกหนักขึ้นเริ่มชะล้างฝุ่นควันออกจากอากาศ แต่แทนที่จะทำให้สงบกลับทำให้ความกดดันยิ่งชัดเจน และในเวลาเดียวกันรถตู้สีดำก็มุ่งหน้าไปยังสถานที่ลับซึ่งไม่มีใครรู้ ถนนด้านหน้าว่างเปล่า ไฟถนนส่องเป็นแนวสีเหลืองซีดในความมืด เสียงยางบดกับพื้นถนนเปียกดังเป็นจังหวะ เจ้าหน้าที่ในรถนั่งเงียบไม่มีใครสบตากัน เพียงเสียงฝนกระแทกหลังคาเป็นฉากหลังอันเย็นเยียบ นายกรัฐมนตรีเงยหน้าขึ้นช้าๆ แสงไฟจากภายนอกสะท้อนในดวงตาที่เต็มไปด้วยความหนักใจ เขาพยายามจะพูดแต่เสียงถูกกลืนไปกับเสียงเครื่องยนต์ ข้างนอกหน่วยคุ้มกันติดอาวุธขับรถประกบทั้งหน้าและหลัง ไฟสัญญาณสีฟ้ากระพริบเป็นจังหวะสม่ำเสมอ บนถนนเลียบแม่น้ำเจ้าหน้าที่สองนายมองออกไปยังผิวน้ำสีดำสนิท ลมแรงพัดให้เกล็ดน้ำฝนกระแทกแก้มเหมือนเข็มเล็กๆรถตู้ชะลอความเร็วเมื่อเข้าใกล้อาคารร้างริมท่าเรือเก่า ประตูเหล็กขนาดใหญ่ค่อยๆเปิดออกด้วยเสียงครูดดังลั่น ภายในมืดสนิทมีเพียงไฟสลัวๆจากโคมดวงเดียวที่แกว่งไปมา ทหารติดอาวุธยืนเรียงเป็นแถวราวกับกำแพงมนุษย์ เสียงรองเท้าหนังของนายกรัฐมนตรีก้าวลงจากรถอย่างช้าๆทุกก้าวที่เหยียบพื้นปูนเปียกน้ำดังสะท้อนทั่วอาคาร กลิ่นสนิมจากโครงเหล็กและกลิ่นสาบเก่าของน้ำมันเครื่องเกาะแน่นในอากาศ ในมุมมืดของอาคารมีโต๊ะไม้ยาวตั้งอยู่ ด้านหลังมีชายสูงวัยนั่งกอดอกดวงตาแข็งกร้าว เขาไม่ได้ใส่เครื่องแบบแต่บรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยอำนาจ นายกรัฐมนตรีถูกพาไปนั่งตรงข้าม ความเงียบกินเวลานานจนได้ยินเพียงเสียงหยดน้ำจากเพดานตกลงพื้น จากนั้นชายสูงวัยเอื้อมมือเปิดแฟ้มเอกสารหนา ภาพถ่ายเอกสารสัญญาและหลักฐานเงินจำนวนมหาศาลถูกวางเรียงบนโต๊ะ ดวงตาของนายกรัฐมนตรีเบิกกว้างเล็กน้อย แต่ใบหน้ากลับยังพยายามคงความสุขุม ชายสูงวัยเอียงตัวไปข้างหน้าแล้วพูดด้วยเสียงทุ้มต่ำนี่ไม่ใช่เพียงการจับกุมแต่คือการเปลี่ยนแปลงของทั้งประเทศ เสียงฝนด้านนอกเริ่มกระหน่ำแรงขึ้น ฟ้าแลบสว่างวาบเผยให้เห็นรอยยิ้มบางๆของชายปริศนา และในวินาทีนั้นนายกรัฐมนตรีก็รู้ว่าเขาอาจไม่มีทางกลับไปสู่โลกเดิมอีกต่อไป หัวใจของเขาเต้นแรงจนแทบจะได้ยินชัดเจน ลมหายใจเริ่มติดขัดราวกับอากาศรอบตัวหนาแน่นขึ้น เสียงฝนที่ซัดกระแทกหลังคาและผนังอาคารกลายเป็นเสียงโหมกระหน่ำในหู กลิ่นชื้นของผนังปูนเก่าและสนิมจากท่อเหล็กทำให้บรรยากาศยิ่งอึดอัด ชายสูงวัยยังคงนั่งนิ่งจ้องมองไม่กระพริบ สายตาของเขาหนักแน่นเหมือนจะอ่านความคิดทุกอย่างในหัวของนายกรัฐมนตรี เอกสารบนโต๊ะถูกพลิกอย่างช้าๆ ทุกแผ่นเต็มไปด้วยหลักฐานเชื่อมโยงการกระทำที่ไม่อาจปฏิเสธได้ เสียงกระดาษเสียดสีกันดังแผ่วแต่กลับชัดเจนในความเงียบ ในมุมห้องมีเจ้าหน้าที่สองนายยืนเฝ้ามือจับปืนอย่างมั่นคง เงาของพวกเขาเคลื่อนไหวตามแสงไฟที่แกว่งไปมาเหนือศีรษะ ด้านนอกท่าเรือเงียบงันมีเพียงเสียงน้ำกระทบเสาไม้ผุ เรือเล็กสองลำเทียบท่าราวกับรอใครบางคน ชายสูงวัยหยุดพลิกเอกสารแล้วดึงซองสีน้ำตาลขนาดใหญ่ขึ้นมาวางตรงหน้า เขาดันซองไปช้าๆจนหยุดตรงหน้าของนายกรัฐมนตรี เสียงฝนตกแรงขึ้นอีก นายกรัฐมนตรีมองซองนั้นแต่ไม่ยื่นมือแตะต้อง ชายสูงวัยเอียงคอเล็กน้อยก่อนพูดด้วยเสียงเรียบ ทุกอย่างในนี้เพียงพอที่จะทำให้ท่านหายไปตลอดกาล ความเย็นจากคำพูดนั้นเหมือนแทรกเข้าไปในกระดูก นายกรัฐมนตรีเม้มปากแน่น ความทรงจำหลายช่วงชีวิตผุดขึ้นในหัวทั้งภาพการขึ้นสู่อำนาจเสียงปรบมือและคำสัญญาที่เคยให้ไว้ แต่ภาพเหล่านั้นค่อยๆจางลงเมื่อเผชิญกับความจริงตรงหน้า ชายสูงวัยพิงเก้าอี้ช้าๆก่อนจะกล่าวต่อ มีเพียงสองทางเลือกหนึ่งยอมรับข้อตกลงของเราสองหายไปจากประเทศนี้โดยไม่มีแม้แต่ชื่อให้คนจดจำ เสียงฟ้าผ่าดังสนั่นจนกระจกสั่น เงาของทุกคนในห้องสั่นไหวราวกับถูกกระตุ้นโดยพลังจากภายนอก นายกรัฐมนตรีก้มหน้าลงลมหายใจหนักและยาว ฝนยังคงตกต่อเนื่องเหมือนจะไม่มีวันหยุด ข้างนอกเรือเล็กที่เทียบท่าเริ่มสั่นตามแรงคลื่น เจ้าหน้าที่คนหนึ่งเดินเข้ามากระซิบข้างหูชายสูงวัย เขาพยักหน้าช้าๆแล้วหันกลับมามองตรง เวลาของท่านเหลือน้อยลงทุกที เสียงคำพูดนั้นดังก้องในหัวนายกรัฐมนตรี ทุกวินาทีที่ผ่านไปเหมือนเขากำลังเดินลึกเข้าไปในเส้นทางที่ไม่มีทางย้อนกลับได้อีก และในเงามืดมุมห้องดวงตาของใครบางคนกำลังมองทุกอย่างอยู่เงียบๆราวกับเฝ้ารอจังหวะสุดท้ายที่จะเปลี่ยนชะตาทุกคนในที่นี้ สายตานั้นคมกริบเหมือนใบมีด แฝงด้วยความเย็นชาที่ทำให้บรรยากาศหนักอึ้งกว่าเดิม นายกรัฐมนตรีค่อยๆเงยหน้าขึ้นจ้องไปยังเงามืดนั้น แต่แสงไฟที่แกว่งไหวทำให้เห็นเพียงโครงร่างของชายคนหนึ่งในชุดดำ เขายืนพิงผนังมือไขว้หลังเหมือนกำลังรอคำสั่ง ชายสูงวัยขยับตัวเล็กน้อยสายตายังตรึงอยู่กับนายกรัฐมนตรี ข้อตกลงนี้จะเปลี่ยนอนาคตของท่านเขาพูดช้าและชัด และอาจจะเปลี่ยนอนาคตของประเทศ เสียงฝนข้างนอกเริ่มคลายลงแต่กลับมีเสียงเครื่องยนต์เรือดังใกล้เข้ามาแทน กลิ่นน้ำมันดีเซลลอยมากับลมทะเล เจ้าหน้าที่สองนายที่ยืนเฝ้าประตูเหลือบมองกันอย่างระแวดระวัง ชายในชุดดำก้าวออกจากเงามืดอย่างเงียบเชียบ ใบหน้าของเขาไร้รอยยิ้มแต่ดวงตากลับสื่อสารบางอย่างกับชายสูงวัยเพียงแวบเดียว จากนั้นเขาวางแฟ้มเอกสารอีกปึกบนโต๊ะ เอกสารเหล่านั้นไม่ใช่เพียงหลักฐาน แต่เป็นรายชื่อบุคคลสำคัญในรัฐบาลกองทัพและกลุ่มทุนใหญ่ ทุกชื่อเหมือนมีน้ำหนักมหาศาล นายกรัฐมนตรีมองรายชื่อเหล่านั้นทีละชื่อ หัวใจเต้นแรงราวกับถูกบีบ บางชื่อคือพันธมิตรที่เคยร่วมต่อสู้ บางชื่อคือศัตรูที่เคยพยายามโค่นล้มเขา และบางชื่อคือคนที่เขาไม่เคยคิดว่าจะอยู่ในบัญชีนี้ ชายสูงวัยเอนตัวไปด้านหน้าเสียงเก้าอี้เสียดสีกับพื้นปูนดังก้อง นี่คือเครือข่ายทั้งหมดเขาพูดเสียงต่ำ หากท่านร่วมมือเราจะรักษาชีวิตและชื่อเสียงของท่านไว้ได้ แต่ถ้าท่านปฏิเสธทุกอย่างในนี้จะถูกปล่อยสู่สาธารณะ เสียงคำพูดนั้นเหมือนระเบิดเงียบที่กระแทกลงกลางอกนายกรัฐมนตรี เขาหลับตาสูดลมหายใจลึก ภาพข่าวจากสื่อภาพฝูงชนโกรธเกรี้ยวและภาพใบหน้าของครอบครัวผุดขึ้นในหัว ชายสูงวัยเฝ้ามองทุกการเคลื่อนไหวของเขา ในความเงียบเสียงฝนที่ซาแล้วกลับถูกแทนด้วยเสียงคลื่นซัดท่าเรือเป็นจังหวะ แล้วเสียงฝีเท้าหนักๆก็เริ่มดังขึ้นจากด้านนอกอาคาร ประตูเหล็กค่อยๆเปิดออกอีกครั้ง กลุ่มชายฉกรรจ์ในชุดกันฝนสีดำก้าวเข้ามา บนหน้าอกของพวกเขามีตราสัญลักษณ์ที่นายกรัฐมนตรีไม่เคยเห็นมาก่อน ใบหน้าทุกคนแข็งกร้าวและไร้ความลังเล ชายในชุดดำที่ยืนข้างผนังหันไปพยักหน้าให้พวกเขา จากนั้นเขาหันกลับมามองนายกรัฐมนตรีแล้วพูดเพียงประโยคเดียว การตัดสินใจต้องเกิดขึ้นตอนนี้ แสงฟ้าผ่าแลบขึ้นอีกครั้ง สว่างว่าไปทั่วอาคาร เผยให้เห็นเงาร่างทั้งหมดราวกับภาพในฝันร้ายที่จับต้องได้จริง และในเสี้ยววินาทีนั้นนายกรัฐมนตรีก็รู้ว่า ไม่ว่าจะเลือกทางไหนเขาก็จะไม่มีวันกลับมาเป็นคนเดิมอีกต่อไป เสียงลมหายใจของเขาหนักขึ้นเรื่อยๆ เหมือนหัวใจถูกบีบให้เต้นอยู่ในกรงแคบๆ มือทั้งสองที่ถูกล่ามกุญแจมือเริ่มสั่นเล็กน้อย ชายสูงวัยยังคงจ้องเขาโดยไม่กระพริบตา ฝนข้างนอกเริ่มโปรยอีกครั้งเสียงหยดน้ำกระทบหลังคาสังกะสีดังถี่ กลุ่มชายฉกรรจ์ในชุดกันฝนสีดำค่อยๆแยกตัวออกเป็นสองฝั่ง เปิดทางให้บุคคลลึกลับคนหนึ่งก้าวเข้ามา ร่างนั้นสูงใหญ่ใบหน้าอยู่ใต้เงาหมวกกันฝน ทุกย่างก้าวที่เขาเดินทำให้พื้นปูนสั่นสะเทือนเล็กน้อย กลิ่นน้ำเค็มจากเสื้อกันฝนผสมกับกลิ่นบุหรี่จางๆชายลึกลับหยุดยืนตรงหน้าโต๊ะไม้ยาว เขาใช้มือข้างหนึ่งเลื่อนหมวกกันฝนขึ้นเล็กน้อย เผยให้เห็นใบหน้าที่นายกรัฐมนตรีจำได้ทันที นั่นคืออดีตหัวหน้าหน่วยข่าวกรองซึ่งหายตัวไปอย่างลึกลับเมื่อหลายปีก่อน สายตาของเขาแข็งกร้าวและริมฝีปากยกขึ้นเพียงเล็กน้อย ไม่ได้เจอกันนานท่านยังจำผมได้ใช่ไหม เสียงทุ้มต่ำของเขาแฝงความเย้ยหยัน นายกรัฐมนตรีนิ่งไม่ตอบแต่ดวงตาเผยความตื่นตระหนกอย่างชัดเจน ชายลึกลับวางแฟ้มเอกสารอีกปึกลงบนโต๊ะ กระแทกแรงจนเอกสารด้านในสั่นไหว ในนี้คือเรื่องราวทั้งหมดของท่านตั้งแต่วันแรกที่เข้าสู่วงการจนถึงคืนนี้ เขาเปิดแฟ้มเผยให้เห็นภาพถ่ายเก่าบันทึกการสนทนาและเอกสารลับที่แม้แต่นายกรัฐมนตรีเองยังไม่เคยเห็นมาก่อน ทุกภาพและทุกตัวอักษรเหมือนตอกตะปูลงในโลงศพของอำนาจที่เขาเคยครอบครอง ชายสูงวัยมองภาพเหล่านั้นด้วยแววตาพอใจ แล้วเอื้อมหยิบซองสีน้ำตาลจากก่อนหน้านี้มาวางประกบด้านบน เสียงกระแทกเบาๆดังขึ้นอีกครั้งราวกับเป็นสัญญาณปิดผนึกชะตากรรม ชายลึกลับโน้มตัวเข้ามาใกล้จนลมหายใจของเขากระทบแก้มของนายกรัฐมนตรี ไม่มีที่ให้ถอยแล้วมีแต่จะก้าวไปในทางที่เราเลือกให้เท่านั้น นอกอาคารเสียงเครื่องยนต์เรือดังชัดขึ้น ใบพัดหมุนแรงจนเสียงคลื่นกระแทกตลิ่งเป็นจังหวะเร็วและหนัก กลุ่มชายในชุดกันฝนเริ่มขยับตัวเหมือนเตรียมเคลื่อนย้าย ชายสูงวัยพยักหน้าให้พวกเขาแล้วหันมามองนายกรัฐมนตรีอีกครั้ง เรามีเวลาไม่เกินสิบนาที เสียงนั้นเย็นชาราวกับน้ำแข็ง ในหัวของนายกรัฐมนตรีเสียงคำพูดนั้นดังก้องซ้ำแล้วซ้ำเล่า ภาพครอบครัวแล่นเข้ามาในความคิดภาพอดีตและภาพอนาคตที่เต็มไปด้วยความมืด เขารู้ดีว่าทุกลมหายใจที่เหลืออยู่จะเปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาล และเมื่อเขาเงยหน้าขึ้นดวงตาของเขาก็เปลี่ยนไปจากความสับสนเป็นความตั้งใจบางอย่างที่ไม่มีใครคาดคิด ชายสูงวัยเลิกคิ้วเล็กน้อยเหมือนรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงในสายตานั้น เขาวางมือลงบนโต๊ะไม้ช้าๆเสียงเล็บเคาะบนพื้นไม้ดังเป็นจังหวะสั้นๆในความเงียบที่ตึงเครียดเสียงเล็บนั้นกลับฟังเหมือนเสียงนับถอยหลัง นายกรัฐมนตรีขยับเก้าอี้เล็กน้อยเสียงขาเก้าอี้เสียดสีกับพื้นปูนดังลากยาว กลุ่มชายฉกรรจ์ในชุดกันฝนสีดำหันมามองพร้อมกัน สายตาพวกเขาเย็นเฉียบราวกับพร้อมจะเคลื่อนไหวทันทีหากได้รับสัญญาณ นายกรัฐมนตรีสูดลมหายใจลึกจนได้ยินเสียง แสงฟ้าผ่าจากนอกอาคารสว่างวาบเผยให้เห็นสีหน้าและเงาร่างของทุกคนในห้องอย่างชัดเจน เสียงฝนกระแทกหลังคาแรงขึ้นอีกครั้งเหมือนพายุเพิ่งเริ่มก่อตัว ถ้าผมเลือกจะไม่ทำตามนายกรัฐมนตรีพูดด้วยเสียงต่ำแต่มั่นคง คำพูดนั้นทำให้บรรยากาศในห้องเหมือนหยุดนิ่ง ชายลึกลับที่เคยเป็นหัวหน้าหน่วยข่าวกรองหัวเราะในลำคอเบาๆเสียงหัวเราะนั้นแห้งและเย็นเหมือนลมหนาวพัดผ่านกลางกระดูก เขาก้มลงมองเอกสารบนโต๊ะแล้วใช้ปลายนิ้วแตะภาพถ่ายใบหนึ่ง ทางเลือกนี้จะทำให้ชื่อของท่านถูกจารึกในประวัติศาสตร์แต่ไม่ใช่ในฐานะวีรบุรุษ ชายสูงวัยหยุดเคาะโต๊ะทันทีสายตาคมกริบมองตรงเข้ามาเหมือนเจาะทะลุจิตใจ อย่าคิดว่าท่านจะสามารถเดินออกจากที่นี่ได้โดยไม่มีรอยแผล ในมุมห้องเงามืดขยับเล็กน้อย ชายในชุดดำที่ยืนพิงผนังเอื้อมมือไปแตะปืนข้างเอว เสียงคลื่นนอกอาคารเริ่มแรงขึ้นเรือที่เทียบท่าโคลงเคลงตามแรงลม กลิ่นน้ำทะเลปนกลิ่นน้ำมันและกลิ่นสนิมลอยเข้ามาทางช่องหน้าต่างแตกๆนายกรัฐมนตรีค่อยๆโน้มตัวไปข้างหน้าสายตาไม่ละจากชายสูงวัย บางครั้งการยอมแพ้ก็ไม่ใช่คำตอบ เสียงคำพูดนั้นหนักแน่นจนทำให้ชายลึกลับหยุดหัวเราะ ดวงตาของชายสูงวัยหรี่ลงเพียงเล็กน้อยก่อนจะเอ่ยขึ้นอย่างช้าๆท่านแน่ใจหรือว่าพร้อมจะเผชิญสิ่งที่จะตามมา ไม่มีคำตอบมีเพียงสายตาที่ตอบแทนทุกอย่าง ทันใดนั้นประตูเหล็กก็ถูกผลักเปิดอีกครั้ง กระแสลมแรงพัดเข้ามาพร้อมฝนที่สาดเข้ามาในห้อง เงาร่างใหม่หลายคนกรูกันเข้ามาเสียงฝีเท้าดังก้อง บนแขนเสื้อของพวกเขามีตราสัญลักษณ์อีกแบบไม่ใช่ของฝ่ายชายสูงวัย สายตาของทุกคนในห้องเปลี่ยนไปในทันที บรรยากาศเดิมที่ตึงเครียดกลับถูกแทนที่ด้วยความวุ่นวายที่กำลังจะปะทุ และในเสี้ยววินาทีนั้นนายกรัฐมนตรีก็รู้ว่าการต่อรองครั้งนี้อาจจบลงด้วยเลือด เสียงฝีเท้ากระแทกพื้นดังเร่งร้อน น้ำฝนที่ไหลตามรองเท้าบูทหยดลงบนพื้นปูนจนเกิดเสียงดังเปาะแปะ กลิ่นคาวสนิมผสมกับกลิ่นดินชื้นจากรองเท้าของคนกลุ่มใหม่ลอยฟุ้งในอากาศ แสงไฟในห้องสั่นไหวเล็กน้อยราวกับรับรู้แรงกดดันที่เพิ่มขึ้น กลุ่มคนที่เพิ่งเข้ามาสวมเสื้อคลุมกันฝนสีเทาเข้ม ใบหน้าถูกปิดครึ่งด้วยผ้าคลุมปากแต่ดวงตาของพวกเขาคมกริบและเฉียบแหลม หนึ่งในนั้นก้าวนำออกมามือขวาจับด้ามปืนสั้นที่เหน็บอยู่ด้านข้าง เสียงปืนถูกปลดเซฟดังคลิกเบาๆแต่ชัดเจน ชายสูงวัยหันสายตาไปมองอย่างระวังปลายนิ้วที่เคยเคาะโต๊ะหยุดนิ่ง ชายลึกลับที่เคยเป็นหัวหน้าหน่วยข่าวกรองขยับตัวเล็กน้อยเอามือแตะข้างเอวเหมือนเตรียมพร้อม นายกรัฐมนตรีนั่งนิ่งแต่ดวงตากวาดมองไปรอบห้องอย่างรวดเร็ว ชายในชุดกันฝนสีเทาเอ่ยด้วยเสียงต่ำแต่ชัด เรามาเพื่อพาเขาออกไป คำพูดนั้นเหมือนเป็นการโยนประกายไฟลงบนกองเชื้อแห้ง ทหารในชุดดำของฝ่ายชายสูงวัยยกปืนขึ้นพร้อมกัน ปลายกระบอกปืนหลายกระบอกเล็งตรงไปยังกลุ่มผู้มาใหม่ บรรยากาศในห้องเต็มไปด้วยความเงียบที่บีบคั้น ได้ยินเพียงเสียงฝนที่ตกหนักลงกว่าเดิมและเสียงคลื่นซัดตลิ่งอย่างแรง ชายสูงวัยเอ่ยด้วยน้ำเสียงเยือกเย็น ที่นี่ไม่ใช่สถานที่ที่ใครจะเข้ามาแล้วออกไปได้ง่ายๆชายในชุดกันฝนสีเทาหัวเราะเบาๆเสียงหัวเราะนั้นไม่ใช่เสียงของคนที่หวาดกลัวแต่เป็นเสียงของคนที่มั่นใจในสิ่งที่กำลังทำ เขายกมือซ้ายขึ้นเป็นสัญญาณ ทันใดนั้นเงามืดจากด้านนอกก็เคลื่อนไหว เสียงฝีเท้าจำนวนมากดังขึ้นจากทุกทิศทาง หน้าต่างเก่าๆด้านหลังแตกกระจายเมื่อมีชายอีกสองคนกระโดดเข้ามาพร้อมปืนกลเบา ไฟฉายเล็กที่ติดอยู่บนปืนสาดแสงพุ่งตรงไปยังชายสูงวัยและพวกของเขา นายกรัฐมนตรีรู้สึกถึงแรงตึงเครียดในอากาศจนแทบหายใจไม่ออก มือของชายลึกลับข้างเขากระชับปืนแน่น ในวินาทีนั้นทุกอย่างเหมือนอยู่ในภาพสโลโมชั่น เสียงฝนกลิ่นดินชื้นแสงไฟสลัวและแรงลมจากช่องประตูผสมกันเป็นภาพเดียว และเมื่อเสียงปืนดังขึ้นครั้งแรก ทุกสิ่งก็ระเบิดออกเป็นความโกลาหล เสียงปืนดังสนั่นกระแทกหู เปลวไฟจากปากกระบอกปืนวาบขึ้นกลางความมืดสลัว กลิ่นดินปืนฉุนแสบจมูกทันทีที่ควันเริ่มลอยฟุ้งไปทั่วห้อง เศษปูนจากผนังแตกกระจายเมื่อกระสุนฝังตัวเข้าไป ชายในชุดดำของฝ่ายชายสูงวัยพุ่งตัวหลบหลังเสาคอนกรีต ในขณะที่กลุ่มเสื้อกันฝนสีเทารุกคืบเข้ามาอย่างรวดเร็ว เสียงตะโกนสั่งการผสมกับเสียงปืนกลายเป็นความโกลาหลที่ไม่มีจังหวะหยุด นายกรัฐมนตรีก้มตัวลงต่ำเพื่อหลบสายกระสุน กุญแจมือที่ล่ามอยู่เสียดสีกับข้อมือจนเลือดซึม แสงไฟสาดวูบวาบจากปากกระบอกปืนและไฟฉายติดหัวปืน เงาของคนที่เคลื่อนไหวดูบิดเบี้ยวบนผนังเปียกชื้น ชายสูงวัยยืนอยู่ด้านหลังโต๊ะไม้ดวงตาคมกริบไม่ละจากสถานการณ์ เขาออกคำสั่งสั้นและชัดเจนให้ลูกน้องคุมแนวด้านซ้าย ชายลึกลับที่เคยเป็นหัวหน้าหน่วยข่าวกรองโผเข้ายิงโต้ตอบอย่างแม่นยำ ทุกนัดที่ลั่นออกไปเหมือนถูกคำนวณมาแล้ว เสียงกระจกแตกดังแหลมเมื่อกระสุนทะลุหน้าต่างด้านข้าง ฝนที่สาดเข้ามาพร้อมลมแรงทำให้สายตาพร่าและพื้นลื่น นายกรัฐมนตรีมองไปรอบๆเห็นร่างชายคนหนึ่งในชุดเทาโผล่เข้ามาใกล้ เขายื่นมือมาพร้อมตะโกนฝ่าเสียงปืน ตามผมมาถ้าท่านอยากรอด หัวใจของนายกรัฐมนตรีเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกจากอก เขาชั่งใจเพียงเสี้ยววินาทีก่อนจะพุ่งไปข้างหน้า ชายคนนั้นดึงเขาลุกขึ้นแล้วลากผ่านแนวกระสุนที่ยังวิ่งวู่ไปมาในอากาศ กลิ่นคาวเลือดผสมกับกลิ่นฝนชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ พวกเขามุ่งหน้าไปยังประตูด้านหลังอาคาร ข้างนอกเป็นท่าเรือเก่า เรือสปีดโบ๊ทสีดำจอดรออยู่ปลายเรือแกว่งเบาๆตามแรงคลื่น ชายในชุดเทาอีกสองคนยืนคุมเชิงบนเรือปืนเล็งมาทางพวกเขาเพื่อคุ้มกัน ด้านหลังเสียงปืนยังดังต่อเนื่อง เสียงตะโกนสะท้อนปะปนกับเสียงฟ้าร้อง ชายผู้พานายกรัฐมนตรีหนีผลักเขาให้ขึ้นเรือทันที ขณะที่เครื่องยนต์สตาร์ทเสียงคำรามของมันกลบเสียงฝนและเสียงปืนทั้งหมด เรือค่อยๆเคลื่อนออกจากท่าทิ้งเพียงแสงไฟสลัวของอาคารไว้เบื้องหลัง แต่ในเงามืดของแม่น้ำสายกว้าง เงาอีกหลายเงากำลังรออยู่ข้างหน้าพร้อมจะตัดเส้นทางหลบหนีให้ขาดสะบั้น เสียงเครื่องยนต์ของสปีดโบ๊ทคำรามก้อง น้ำกระเซ็นกระทบใบหน้าและเสื้อผ้าจนเย็นชื้นไปทั้งตัว กลิ่นน้ำคาวผสมกับกลิ่นน้ำมันดีเซลตลับอวนในอากาศ นายกรัฐมนตรีนั่งก้มตัวต่ำใบหน้าเปียกฝนและเหงื่อจนไม่อาจแยกออกจากกัน ดวงตาของเขาจ้องไปข้างหน้าแต่ในหัวเต็มไปด้วยคำถามที่ไร้คำตอบ สองข้างลำเรือแสงไฟจากฝั่งเริ่มห่างออกไปเรื่อยๆท้องฟ้าเหนือศีรษะมืดสนิทมีเพียงแสงฟ้าแลบวาบเป็นครั้งคราวที่เผยให้เห็นเงาเกลียวคลื่น ชายในชุดเทาที่พาเขาหนีหันไปพูดสั้นๆเรามีเวลาไม่มาก พวกมันกำลังตามมา ทันใดนั้นเสียงเครื่องยนต์เรืออีกลำก็ดังขึ้นจากด้านหลัง เสียงคลื่นที่ถูกฉีกด้วยความเร็วทำให้หัวใจของนายกรัฐมนตรีเต้นแรงขึ้น เขาหันไปมองเห็นแสงไฟสองดวงสว่างวาบอยู่ไกลแต่ขยับใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็ว ชายในชุดเทาที่ขับเรือเร่งคันเร่งจนเสียงเครื่องยนต์คำรามหนักกว่าเดิม น้ำกระเด็นสูงขึ้นเป็นม่านสีขาวข้างลำเรือ นายกรัฐมนตรีกำมือแน่นความเย็นจากกุญแจมือยังคงกดลึกลงบนผิว เสียงลมพัดแรงเหมือนตะโกนผ่านหูไม่หยุด เรือพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วข้ามเกลียวคลื่นที่สะโถมเข้ามา ด้านหน้าเริ่มเห็นเส้นเงาดำของสะพานเหล็กเก่า ใต้สะพานนั้นมีเพียงความมืดมิดแต่ดูเหมือนจะเป็นจุดที่พวกเขาตั้งใจมุ่งไป ชายในชุดเทาอีกคนยืนถือปืนอยู่หัวเรือ เขาส่องไฟฉายลงไปในผืนน้ำเพื่อตรวจดูเส้นทาง เมื่อเรือเลี้ยวเข้าใต้สะพานเสียงเครื่องยนต์ถูกลดลงเหลือเพียงเสียงเบา ทุกคนบนเรือก้มตัวต่ำที่สุดเท่าที่ทำได้ เสียงเรือไล่ล่าด้านหลังดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆในความมืดใต้สะพานมีกลิ่นสนิมและกลิ่นสาหร่ายอับๆน้ำหยดจากโครงเหล็กด้านบนลงมากระทบศีรษะ ชายในชุดเทาส่งสัญญาณมือให้ทุกคนเงียบสนิท เรือไล่ล่าแล่นผ่านไปด้านบนทิ้งเพียงเสียงคลื่นแตกกระจาย แต่ก่อนที่ความเงียบจะกลับมาเต็มที่เสียงปืนก็ดังขึ้นจากอีกฟากของแม่น้ำ ประกายไฟจากกระสุนแลบผ่านความมืดเหมือนเส้นแสงสีส้มพุ่งเฉียดหัว น้ำกระเด็นกระจายเมื่อกระสุนตกลงในแม่น้ำรอบลำเรือ ชายในชุดเทาตะโกนขึ้นไปออกจากตรงนี้เดี๋ยวนี้ เครื่องยนต์ถูกเร่งสุดกำลังอีกครั้ง เรือกระโจนออกจากใต้สะพานพุ่งเข้าสู่ลำน้ำกว้างที่เต็มไปด้วยคลื่นและฝน ด้านหน้าท่ามกลางความมืดสลัวเริ่มเห็นแสงไฟกระพริบสีแดงและน้ำเงินของเรืออีกลำ มันไม่ใช่เรือไล่ล่าธรรมดาแต่เป็นเรือของหน่วยพิเศษติดอาวุธหนัก และเส้นทางหนีของพวกเขากำลังจะถูกปิดตาย เสียงเครื่องยนต์ของทั้งสองฝ่ายคำรามแข่งกัน คลื่นซัดกระแทกลำเรือจนสั่นสะเทือน ฝนโปรยลงมาอย่างต่อเนื่องกลืนทุกภาพให้ดูเลือนรางราวกับฝัน ชายในชุดเทาที่ขับเรือหันไปมองนายกรัฐมนตรีแวบหนึ่ง สายตานั้นเหมือนบอกว่านี่คือโอกาสสุดท้าย เขาหักพวงมาลัยอย่างแรงเรือพุ่งออกนอกเส้นทางหลัก แล่นเข้าสู่คลองแคบที่คดเคี้ยวและมืดมิด ตลอดสองฝั่งเต็มไปด้วยเงาของอาคารร้างและต้นไม้ที่โน้มเข้ามาบดบังท้องฟ้า เสียงเรือไล่ล่าตามเข้ามาห่างเพียงไม่กี่สิบเมตร แต่ทุกครั้งที่พวกเขาเลี้ยวเข้าโค้งเสียงนั้นก็ห่างออกเล็กน้อย เมื่อออกจากคลองแคบสายน้ำเปิดสู่บึงกว้างเงียบสงัด หมอกหนาลอยคลุมผิวน้ำจนแทบมองไม่เห็นไกลเกินสิบเมตร ชายในชุดเทาค่อยๆลดความเร็วลง เสียงฝนเริ่มเบาลงเหลือเพียงเสียงหยดน้ำกระทบผิวน้ำเบาๆ เรือค่อยๆเคลื่อนไปจนถึงเพิงไม้เล็กๆริมตลิ่ง แสงตะเกียงดวงเดียวส่องออกมาจากภายใน ชายในชุดเทาที่พานายกรัฐมนตรีหนีเอ่ยขึ้นเสียงต่ำ จากตรงนี้ไปท่านต้องเดินเอง เขาปลดกุญแจมือออกเสียงโลหะกระทบกันดังชัดในความเงียบ นายกรัฐมนตรีขยับข้อมือที่มีรอยแดงช้ำ ลมหายใจยาวหลุดออกมาเหมือนปลดบางสิ่งที่กดทับมานาน เขาก้าวลงจากเรือเท้าสัมผัสพื้นดินชื้นเย็น สายตายังคงมองไปยังเพิงไม้เล็กๆที่ราวกับซ่อนบางคำตอบไว้ ชายในชุดเทาหันเรือกลับทันที เครื่องยนต์คำรามแล้วค่อยๆหายลับไปในหมอก เหลือเพียงเสียงฝนที่ตกพรำและแสงตะเกียงที่สั่นไหวตามแรงลม นายกรัฐมนตรีหันมองรอบๆ ทุกสิ่งเงียบสงัดราวกับเมืองทั้งเมืองหายไป เขาไม่รู้ว่าเบื้องหน้าจะนำไปสู่ความรอดหรือเพียงแค่การเริ่มต้นของเกมอำนาจในรูปแบบใหม่ แต่คืนนี้ เขารู้เพียงว่าตัวเองได้ก้าวออกจากเงามืดของกรุงเทพ แล้ว และไม่มีวันย้อนกลับไปเป็นคนเดิมอีกต่อไป